ผมว่าความเป็นห่วงคนไข้นะครับ แล้วก็ความซื่อสัตย์สุจริตที่จะอธิบายข้อมูลทุกอย่างจริงๆนะครับทำให้การตัดสินใจร่วมกันระหว่างคนไข้กับผมเนี่ย เอ่อค่อนข้างดีนะครับ ผมพลตำรวจตรีนายแพทย์ธนา ธุระเจนนะครับ ผมเป็นศัลยแพทย์ กระดูกและข้อ ปัจจุบันเนี่ยผมเป็นแพทย์ที่ปรึกษาที่โรงพยาบาลพญาไทสองครับ เราเห็นคนเดินแล้วมีความเจ็บปวดไม่ค่อยแข็งแรง คือเวลาเราเห็นเวลาฝรั่งเดินกับคนไทยเนี่ยเรารู้สึกว่าฝรั่งเขาแข็งแรงโดยชาติพันธุ์ใช่ไหมจริงๆแล้วไม่ใช่อะมันเป็นเทคโนโลยีการดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจหรือความฝันของผมเนี่ย ก็คือหนึ่งผมอยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมา ยืนและเดินอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือ อายุยืนแข็งแรงครับ ข้อแรกที่สุดเนี่ยต้องเป็นความรู้ความสามารถที่ทันสมัยที่สุด อันที่สองเนี่ยก็คือ low touch หมายความว่าทำยังไงก็ได้ให้คนไข้มีความสุข สิ่งสุดท้ายซึ่งหลายๆคนไม่ได้พูดกัน แต่สำหรับผมเองเนี่ยสำคัญมากคือการหายตามธรรมชาติ ผมประทับใจคนไข้ทุกวัน เพราะว่าความสุขของผมเนี่ยก็คือได้เห็นคนไข้เดินอย่างมีความสุขในวันรุ่งขึ้นที่เรารักษานะครับและอาการปวดหายไป นะครับ ความประทับใจทุกวันเนี่ยทำให้เรามีกำลังใจเพิ่มขึ้นทุกวันที่จะพัฒนาการรักษาต่อไปเรื่อยๆ